สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง กองทัพเหล็กแห่งสยาม ช่องที่จะพาคุณไปเปิดโลกแห่งความจริงในสมรภูมิโลกยุคใหม่ ที่ทุกวินาทีคือเกมแห่งยุทธศาสตร์ วันนี้เรามีเรื่องราวสุดเข้มข้นที่ต้องบอกเลยว่า ยูเครน เล่นเกมได้เฉียบแหลมระดับตำนาน กับปฏิบัติการหลอกล่อรัสเซียติดกับในเมือง โปคอรอฟสอโพครอฟ ที่กำลังกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามทั้งหมด เสียงสะท้อนจากแนวรบด้านตะวันออกเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง หลังจากหลายเดือนนะคะองค์การเผชิญหน้าระหว่างกองทัพรัสเซียและยูเครน เมืองโปคอรอฟสอซึ่งเดิมเป็นเพียงจุดยุทธศาสตร์เล็กๆกลับกลายเป็นหมากสำคัญในกระดานที่ทั้งสองฝ่ายต้องการยึดครอง แต่ยูเครนกลับเลือกที่จะไม่เผชิญหน้าโดยตรง พวกเขาวางแผนล่อให้รัสเซียเข้ามาใน วงล้อมมรณะ ที่เตรียมไว้ล่วงหน้า ในตอนแรกรัสเซียมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าเมืองโปคอรอฟสอจะถูกยึดได้ภายในไม่กี่วัน รถถังและกองกำลังรุกคืบเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม ยูเครนใช้กลยุทธ์แบบศึกเงา การทำให้ข้าศึกสับสนไม่รู้ว่าแนวรบจริงอยู่ที่ไหนด้วยการปล่อยข้อมูลหลอกปลอมคลังอาวุธสร้างกับระเบิดและปิดช่องทางการสื่อสารของรัสเซียอย่างแนบเนียน เสียงวิทยุของรัสเซียที่เคยเต็มไปด้วยคำสั่งการรบ กลับกลายเป็นความเงียบเพราะยูเครนใช้เทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์รบกวนสัญญาณ กองกำลังรัสเซียเริ่มหลงทางและเข้าสู่พื้นที่ที่ยูเครนวางแผนไว้แล้ว ทุกเส้นทางถูกบีบให้แคบลงเหมือนงูที่ถูกกล่อให้เข้าในกรงเหล็ก และเมื่อรัสเซียเริ่มรวมกำลังเพื่อเตรียมโจมตีขั้นสุดท้าย นั่นคือช่วงเวลาที่ยูเครนเปิดฉากสวนกลับแบบสายฟ้าแลบ โดรนโจมตีจำนวนมากบินเหนือฟ้ายิงถล่มฐานบัญชาการชั่วคราวของรัสเซียในโปคอรอฟสอขณะที่กองกำลังภาคพื้นของยูเครนจากด้านเหนือและตะวันตกเคลื่อนบีบเข้ามาพร้อมกัน เหมือนการปิดประตูดักล่าสัตว์ ผู้บัญชาการรัสเซียไม่ทันตั้งตัว รถถังหลายคันถูกทำลายภายในไม่กี่นาที รถลำเลียงพลกลายเป็นซากเศษเหล็กกระจายทั่วถนนในเมืองโปคอรอฟสอเสียงระเบิดดังสะเทือนทุกทิศทาง ผู้รอดชีวิตเล่าว่าเหมือนตกอยู่ในกับดักแห่งนรกที่ไม่มีทางหนี แต่สิ่งที่ทำให้ปฏิบัติการนี้โด่งดังไปทั่วโลก ไม่ใช่แค่ชัยชนะทางยุทธศาสตร์เท่านั้น มันคือความแม่นยำในการวางแผน ยูเครนสามารถทำให้รัสเซียเชื่อว่าพวกเขากำลังได้เปรียบ จนยอมเทกำลังเข้าไปเต็มที่แล้วปิดประตูตีแมวแบบเด็ดขาด รายงานจากหน่วยข่าวกรองระบุว่าการซุ่มโจมตีครั้งนี้ถูกเตรียมไว้นานกว่า สาม สัปดาห์โดรนลาดตระเวนบินสำรวจพื้นที่ทุกวัน ระบบเรดาร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวถูกตั้งตามแนวป่า และยังมีหน่วยพิเศษที่แฝงตัวอยู่ในเมืองปลอมเป็นชาวบ้าน คอยส่งข้อมูลให้หน่วยบัญชาการกลางแบบเรียลไทม์ สิ่งที่น่าทึ่งคือยูเครนไม่ได้ใช้กำลังมากมายแต่กลับใช้ สมองและเทคโนโลยี เป็นอาวุธสำคัญระบบ เอ ไอ วิเคราะห์เส้นทางเคลื่อนที่ของข้าศึกจากภาพดาวเทียม และคำนวณแนวโจมตีที่มีโอกาสสำเร็จสูงสุดในแต่ละวินาที หลังจากการซุ่มโจมตีผ่านไปเพียง สี่สิบแปด ชั่วโมงรัสเซียสูญเสียยานเกราะกว่า หกสิบ คันทหารบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก ขณะที่ยูเครนประกาศว่าพวกเขาไม่ได้เสียพื้นที่แม้แต่เม็ดเดียว โลกจับตา นักวิเคราะห์จากนาโต้ถึงกับออกมาชื่นชมว่า นี่คือปฏิบัติการระดับ master class เพราะไม่ใช่แค่ใช้กำลังแต่คือการสร้าง กับดักเชิงจิตวิทยา ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามหมดกำลังใจตั้งแต่ยังไม่เริ่มสู้ และในขณะที่รัสเซียพยายามเรียกกำลังเสริม ยูเครนกลับขยายการโจมตีต่อเนื่องไปยังแนวหลัง ตัดเส้นทางลำเลียงยุทโธปกรณ์ทำให้รัสเซียต้องถอยกลับหอลายจุด สถานการณ์นี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่า โปครอฟส อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ในสงครามยูเครนรัสเซีย แต่คำถามคือ รัสเซียจะยอมถอยหรือไม่ หรือจะตอบโต้ด้วยการบุกครั้งใหญ่ยิ่งกว่าเดิม เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นอีกครั้งในกรุงมอสโก ขณะที่สื่อรัสเซียพยายามรายงานว่าการบุกในโปครอฟสยังดำเนินต่อไป แต่ภาพดาวเทียมกลับเผยให้เห็นสิ่งตรงข้าม ฐานทัพหลายแห่งถูกทำลายยับเยิน ผู้เชี่ยวชาญทหารไทยได้ให้ความเห็นว่า ยูเครนกำลังใช้ยุทธวิธีแบบกองโจรสมัยใหม่ที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและจิตวิทยา ซึ่งเป็นแนวคิดที่หลายประเทศรวมถึงไทยเองก็กำลังศึกษาอยู่เพราะนี่คือสงครามแห่งข้อมูลไม่ใช่แค่ปืนหรือระเบิด การรบในโปครอฟสจึงไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อพื้นที่ แต่คือการต่อสู้เพื่อความเชื่อมั่นของชาติ ฝ่ายที่ชนะไม่จำเป็นต้องมีอาวุธมากกว่า แต่อยู่ที่ว่าใครเข้าใจเกมสงครามมากกว่า และสิ่งที่ทำให้ผู้ชมทั่วโลกพูดถึงคือความกล้าหาญของทหารยูเครนที่ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องผืนดินของตนเอง มีคลิปวิดีโอหนึ่งถูกแชร์อย่างแพร่หลาย แสดงให้เห็นทหารหนุ่มยูเครนที่ตะโกนว่า มากกว่า เราจะไม่ถอยจนกว่าพวกเขาจะออกจากบ้านของเรา คำพูดนี้สะเทือนใจคนทั้งโลกกลายเป็นแรงบันดาลใจให้หลายประเทศเห็นถึงพลังของความรักชาติที่แท้จริง ขณะที่รัสเซียเองก็ไม่ยอมแพ้พวกเขากำลังเสริมกำลังเตรียมการตอบโต้รอบใหม่และคาดว่า สงครามโปครอฟสจะยังไม่จบง่ายๆทุกฝั่งกำลังเร่งระดมทั้งโดรนอาวุธนำวิถีและหน่วยรบพิเศษเพื่อคว้าโอกาสเหนืออีกฝ่าย โลกกำลังเฝ้าดูอย่างลุ้นระทึกว่า ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ครองสมรภูมินี้ในท้ายที่สุด สำหรับคนไทยเราอาจได้บทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์นี้ ไม่ว่าประเทศจะเล็กหรือใหญ่หากมีสติปัญญากลยุทธ์และความกล้าหาญก็สามารถเอาชนะได้ในทุกสนามรบ นี่คือเรื่องราวขององค์การหลอกล่ออันชาญฉลาด การซุ่มโจมตีที่แม่นยำและการสู้ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของยูเครน ปฏิบัติการโปครอฟสจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของโลก ว่าบางครั้งความเงียบก็ทรงพลังยิ่งกว่าการยิงปืน ก่อนจากการฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม กองทัพเหล็กแห่งสยาม เพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทั่วโลก เพราะทุกการเคลื่อนไหวในสนามรบวันนี้ คือสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงของวันพรุ่งนี้ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สงครามไม่เคยรอใคร แต่เราจะรอคุณกลับมาเสมอ